ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผัดหมี่ฮ่องกงนะครับ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องต้มเส้นนะครับอันนี้ผมใช้ เส้นหมี่ซั่วทั่วไปเลยนะครับนะก็ลองถามร้านเขาดูนะครับว่ามันเค็มหรือเปล่านะครับถ้าเค็มก็แนะนำไปล้างน้ำนิดนึงนะครับอันนี้ผม ตั้งน้ำไว้ให้เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ เส้นลงไปเลยนะครับนี่ก็จะ ต้มนะครับประมาณ2นาทีนะครับ แล้วก็ระหว่างต้มเส้นนะครับเรามาดูส่วนประกอบนะครับอันนี้ผมจะมีเป็นหมูสันนะครับเป็นสันนอกนะครับหั่นเป็นเส้นยาวนะครับหรือหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะครับ กุ้งนะครับแฮมหั่นเป็นเส้นนะครับเห็ดหอมสดนะครับ คะน้าฮ่องกงหั่นนะครับแครอทนะครับ ถั่วงอกนะครับแล้วก็จะมีต้นหอมท่อนแล้วก็พริกซอยนิดหน่อยนะครับนะ หลังจากต้มเส้นครบ2นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะนำเส้นนะครับมา น็อกในน้ำเย็นนะครับ ก็คือแช่น้ำเย็นไปเลยนะครับตัวนี้ มันจะช่วยให้เส้นเนี่ย มันเหนียวนุ่มเด้งนะครับแล้วก็เป็นการล้างความเค็มนะครับ พอน็อกน้ำเย็นแล้วเนี่ยเราไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามา เริ่มผัดกันเลยนะครับอันนี้ผม ใช้กระทะเหล็กนะครับ ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็ รอกระทะให้ร้อนจัดๆเลยนะครับ ต้องบอกว่ากระทะเหล็กนะครับมันจะร้อนค่อนข้างเร็วนะ วิธีการใช้กระทะเหล็กนะครับก็คือต้องวอร์มกระทะก่อนก็คือ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้กระทะเนี่ยควันขึ้นนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมสังเกตว่ากระทะมันควันขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือถ้าใคร ใช้ใส่น้ำมันเยอะเกินไปก็สามารถตักออกได้ในขั้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ สามารถใช้ได้ทันทีนะครับอันนี้คือการวอร์มกระทะนะครับ นะเห็นไหมควันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ผัดได้เลยอันนี้ผมจะผัดผักเลยนะครับ นี่นะครับผัดผักนะครับให้มันมีความหอมก่อนนะครับแล้วมันก็จะมีความ เงาสวยนะครับกลิ่นหอมนะครับ จะมีกลิ่นหอมคั่วกระทะนะครับ พอผักเริ่มหอมนะครับผมจะใส่หมูลงไปนะครับ เติมน้ำมันลงไปได้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมผัดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยแฮมนะครับ จากนั้นผมจะใส่ กุ้งลงไปนะครับ แล้วผมจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ พอผัดจนกุ้งแบบว่าเริ่มสุกนะครับมีความแบบเด้งๆนะผมใส่ เส้นหมี่ลงไปเลยนะครับจากนั้นผมจะปรุงรสนะครับด้วย ซอสหอยนางรมนะครับ ต้องบอกนะครับว่าสูตรนี้ก็คือชิมเส้นด้วยนะครับว่าเส้นของเราเนี่ยมีความเค็มไหมนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ก็ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายนะครับไม่ต้อง ปรุงรสชาติเยอะนะครับเพราะว่าตัว เส้น หมี่ซั่วนะครับส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างแบบว่า มีรสชาติอยู่แล้วนะครับ เราก็ ปรุงให้แค่มันไม่จืดนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็คือ ระวังตัวเส้นเขาขาดด้วยนะครับ ในการ ใช้ปลายตะหลิวนะครับอย่างนี้ยีๆแบบนี้นะครับมันจะ ทำให้เข้ากันได้ง่ายมากๆนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับแล้วก็เปิดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟแรงๆเลยนะครับจากนั้นผมจะเหยาะเหล้าจีนลงไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้ผัดหมี่ของเรามีความหอม แล้วก็อร่อยนะครับอันนี้แต่อันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่เจนะครับนะ ต้องบอกว่านี้ไม่เจนะครับ พอรสชาติทุกอย่างนะครับเริ่ม เข้ากันดีแล้วนะครับนะ ผมจะปิดท้ายด้วยถั่วงอกนะครับแล้วก็ ต้นหอมกับพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับนะแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ง่ายมาก นะครับ อันนี้มันผัดค่อนข้างเยอะนะบอกเลยว่าผัดเยอะมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผัดหมี่ฮ่องกงนะครับ นะ เดี๋ยวชิมดูนะครับ นี่เส้นไม่เละนะครับเส้นไม่ขาดด้วยนะ เส้นยาวมากนะครับเหนียวมาก ผัดหมี่ซั่วนะครับหรือผัดหมี่ฮ่องกงต้องแบบนี้นะเส้นยาวๆไม่ขาดไม่เละนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับเดี๋ยวชิมเส้นดูนะ ก็สำหรับใครที่ถามมานะครับว่าแบบทำไมผัดหมี่ซั่วแล้วเค็มเส้นไม่เหนียวนุ่มเส้นขาดเส้นเละนะครับ เทคนิคนะครับมันอยู่ที่การต้มเส้นนะครับแล้วก็นำไปล้างน้ำเย็นแล้วก็น็อกน้ำเย็นเองนะครับมันทำให้เส้นเหนียว หนึบนะครับไม่ขาดแล้วก็ไม่เค็มนั่นเองนะครับนะลองทำตามดูนะครับสำหรับเมนูนี้นะใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมอบให้นะครับ